มาที่ข่าวบันเทิงของเรากันก่อนเลยค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มเกรทวรินทร์นะคะ ก็ออกมาเปิดใจค่ะถึงความสัมพันธ์กับหมอออนออนอุมานะคะ หลังจากคบหาดูใจกันมาได้ 2-3 ปีค่ะ บอกว่าตอนนี้ยุติความสัมพันธ์เหลือเป็นเพียงเพื่อนกันมาได้ 1 เดือนแล้วนะคะ ก็เป็นการตกลงกันด้วยดี พูดคุยกันเข้าใจทั้งสองฝ่ายว่าจะกลับมาเป็นพี่น้องสบายใจกว่า ส่วนสาเหตุหลักก็มาจากปัญหาที่ไม่ตรงกัน ปัญหาของเวลาที่ไม่ตรงกันค่ะ
ครับ
คุยกันทั้งสองคนแล้วว่าบางครั้งแบบ มัน คุยกันแบบไม่ได้เป็นแฟนกันอะ เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันอะมันกลับสบายใจกว่าพยายามปรับกันอะไรเงี้ยครับแต่มันก็ยังมีหลาย ๆ อย่างที่แบบว่ามันเกิดความไม่สบายใจกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเรื่องเวลาไม่ได้ปรับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ ทะเลาะกันบ่อยตอนนี้ก็โสดเลยก็แบบไม่ได้คุยกับใครแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ได้เจอตัวเองมากขึ้นอย่างที่บอกว่าความรักครั้งนี้มันก็สอนให้เราได้เจอตัวเองว่าอันไหนที่เราแบบ โอเคหรือว่าอันไหนที่เราแบบลำบากใจอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยแบบ ได้อยู่คนเดียวครับ happy ดี
สถานะเกรทคือโสดสนิทนะคะตอนนี้
ครับผมอัปเดตกันนะครับผม